มาเช่าพระ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เอาเงินมา
ใช่ผมเห็นพี่โพสต์ในเพจรับเหรียญ
ใช่
ผมก็มีพวกเหรียญ
คือ
Crypto อยู่ครับพี่ ลดให้ผมได้ไหมลดให้ผมได้ไหม
มีลูกค้าบอกว่าดูในโพสต์นะครับว่ารับแลกเหรียญ Crypto เป็นพระเขาสนใจครับอยากมาเช่าพระด้วยเหรียญ
เหรอ
Crypto
กำลังมีFC เขาเอาเหรียญมาแลกพระโอเควันนี้หน้าร้านเรามีพระไหม
ใช่ หน้าร้านพอมี
เดี๋ยวผมจะนำพระเครื่องเนี่ยไปให้ลูกค้าดูซึ่งเขาจะมาเช่าพระแต่ในการเช่าพระวันนี้เขาเอาเหรียญ Crypto มาแลก ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวออกไปดูกันดีกว่าน้องพีไป สวัสดีครับสวัสดีครับขอไมค์ให้น้องเขาตูมได้ไหม
ได้ครับ
พอดีเลยขอทำคอนเทนต์หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ก็คือเดี๋ยวเห็นหน้าได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวพี่ขอทำมันชื่ออะไรครับ
พี่ ได้ ชื่อนุครับ
นุน้องนุนะฮะวันนี้มาเช่าพระ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ไม่ได้เอาเงินมา
ใช่
เอาเหรียญ Crypto
ผมเห็นพี่โพสต์ในเพจรับเหรียญ
ใช่คือ
ผมก็มีพวกเหรียญ Crypto อยู่ครับพี่มี
โอเคดีเลยดีเลยในอนาคตก็คือจริงๆอ่ะจะเริ่มรับปีหน้าเหรียญต่างๆไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์เหรียญอีเทอเรียมนะฮะเหรียญ BNB เหรียญโซเหรียญ USDT เหรียญคับก็ได้เอางี้
ยินดี
เดี๋ยววันนี้ลดให้แล้วกันมา
โอ้โหสุดยอด
สนใจพระรุ่นไหน
พี่เอ็มแนะนำรุ่นไหนครับ
เดี๋ยวพี่หยิบให้ดูนะก็มีเตรียมพระไว้บางส่วนนะชอบพระอะไรฮะ
ปิดตาพี่
พระปิดตาใช่ไหม
ใช่ครับ
พระปิดตามา
ผมเพิ่งเข้าวงการพี่เอ็มแนะนำหน่อย
เจ้าปิดตาใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าตัวใหญ่เดี๋ยวบางคนเขาจะชอบจัมโบ้2เอาชอบไหม
อืมโอ้โหต้องสมตัวได้พี่
ถ้าได้ก็นี่มี3 องค์ให้เลือก3องค์นี้เนื้อที่นิยมสุดคือเนื้อนี้
ไหนตรงไหนฮะ อืม
เนื้อดำ
ครับ
เนื้อดำเนี่ยจะเป็นเนื้อที่คมชัด กดรายละเอียดได้ชัดเจนเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง พระเขาจะกดได้ชัดเจนนะครับซึ่ง แนะนำแล้วกันถ้าเป็น3องค์นี้แนะนำองค์นี้
พี่แล้วมันมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าเป็นจัมโบ้2เลี่ยมทององค์นี้นะฮะจะมีน้ำมนต์คลุมบางๆหน่อยถ้าอย่างเงี้ยราคาอยู่ที่แสนขึ้น ราวๆ120,000นะฮะ
อืม
ถ้าเป็นพระเปลือยๆนะครับ องค์นี้อยู่ประมาณ110,000จริงๆองค์นี้อยู่120,000ราคาเท่ากันคือ2องค์นี้องค์นี้จะถูกมานิดนึงเนื้อดำเขาจะนิยมกว่าคือเขาจะคมชัดกว่าชอบสวยไหม
ชอบครับ
ถ้าชอบสวยแนะนำองค์ดำ
พี่เอ็มถ้าองค์นี้ครับ ลดให้ผมได้ไหมลดให้ผมได้ไหม
เมื่อกี้แจ้งไป120,000เนอะ
ใช่
ปกติถ้าพี่ไปไลฟ์สดเนาะราคามันก็อยู่เราประมาณเนี้ย120,000แสนบวกลบ120,000บวกลบแต่วันนี้นุเนี่ยมาเจอพี่แล้วพี่พอดีเลยพี่รับเหรียญ Crypto พอดีแล้วพี่ขอถ่ายแล้วให้ด้วย เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ลดให้ อ่ะพี่ให้ถ้วนๆเลย
อืม
ให้100,000ปกติไม่ลดให้นะบอกก่อนนะแต่วันนี้จริงๆไม่เป็นไร ได้คอนเทนต์ที่ดีพี่ยอมแบ่งให้อันนี้ พี่คิดให้100,000โอเคครับลดให้ละ
ขอบคุณครับพี่แสนถ้วนต้องไหม
ใช่
พี่เอ็มแล้วถ้าเป็นพวกพระกิ่งอะครับพี่เอ็มแนะนำอะไรครับ
พระกริ่งใช่ไหมถ้ากริ่งตอนนี้ในร้านมีอยู่2องค์ จะมี กิ่งของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นกริ่ง9แฉกรุ่นนี้สร้างปี 2515อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นกิ่งไพลีพินาศรุ่นนี้ของวัดบวรปี24กว่าซึ่งกิ่งรุ่นนี้เป็นพิมพ์นิยมเป็นบูเหลี่ยมถ้าอย่างนี้ราคาเขาจะไปไกลเลยเพราะเป็นกิ่งปีลึก
อืม อืม
ถ้านี้อยู่ประมาณ 200,000 กว่า
อืม
แต่ถ้าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอยู่ราวประมาณ 50,000 บวกลบ
อืม
ต้องดูว่าชอบแบบไหน
พระกิ่งนี่ ทางด้านไหนครับพี่เอ็ม
เรื่องของพุทธคุณเนาะก็กิ่งเวลาเขย่าก็จะมีเสียงข้างในเนาะ
เสียงอ่า
ดังกังวานก็บ่งบอกถึงชื่อเสียงเราทำอะไรก็จะโด่งจะดังเนาะพุทธคุณครอบจักรวาลถ้าเป็นสององค์นี้ นุจะชอบแบบไหน
อืมถ้าองค์นี้ก็จะเกินงบไปนิดนึงครับพี่เอ็มแต่ถ้าเป็นหลวงปู่โต๊ะไปเลยคู่กันก็น่าจะพอได้อยู่แต่ว่าพี่เอ็มขอราคาน่ารักน่ารักได้ไหมฮะ
ครับ เมื่อกี้อันนี้น่ารักไปแล้ว อันนี้ตอนนี้ขอราคาโหดๆแล้วกัน <laughs> สลับกันอ่ะพี่ถามอย่างนี้แล้วกันวันนี้จะเอาเหรียญอะไรมาแลกพี่ดีกว่า
ผมมีบิตคอยอีเทเรียมมี BNB
3เหรียญใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมแจ้ง FC ก่อนซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีมูลค่าไม่เท่ากันบิตคอยเนี่ยราคาอยู่ที่เหรียญละ 1.7 ล้านนะฮะนี่นะฮะเหรียญ 1.7 ล้าน ถ้าเป็นเหรียญอีเทเรียมเนี่ยอยู่ที่ 147,000 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญของ BNB เนี่ยน่าจะอยู่มันเหรียญละ 19,898 บาทเท่าที่พี่ดูนะพี่ว่าถ้าเป็นอีเทเรียมเนี่ยราคามันจะใกล้กับพระ2องค์นี้มากอ่ะเอาอย่างนี้2องค์นี้พี่ขอ 150,000แล้วกัน พี่ลดให้ก็คือเอา 150,000ถ้วนๆแล้วเดี๋ยวมาแลกเป็นเหรียญอีเทเรียมน่าจะดีที่สุดละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโอนตังกันเลยนะฮะก่อนจะโอนเราต้องมาดูว่าค่าเงินหรือว่าเหรียญที่เวลาเทรดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ก่อนอื่นนะครับผมก็จะเข้าไปที่ Binance นะฮะหนูก็จะเข้าไปที่กระเป๋าเงินนะครับแล้วก็ไปใช้วิธีการกดจ่ายนะฮะแล้วก็ใช้กดคำว่าส่งเหรียญ Crypto นะฮะนี่นะครับ แล้วก็จะต้องมีป้อนอีเมลนะฮะหรือเบอร์มือถือนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ทางนู้นก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเป็นเหรียญ Ethereum นะครับก็คือชื่อย่อเขาชื่อ
อีทีเรียม
ETH ตอนนี้1เหรียญ1เหรียญตอนนี้ 146,481 บาทเห็นไหมฮะเราก็เพิ่มจุดไปนะฮะถ้าเราเป็น 03 ล่ะนี่นะฮะจะอยู่ประมาณ 150,875 อ่ะโอเคนะฮะแล้วก็กดดำเนินการต่อนะฮะนี่นะครับ 1.03 ETH นะฮะ แล้วเราก็กดยืนยันใช่ไหม นุจัดการเลยครับ
ยืนยันเลยนะครับ
ครับ
ไป
นี่นะครับเรียบร้อยนะฮะได้มาแล้ว 1.03 ETH นะครับนี่นะฮะเรียบร้อยนะครับก็เป็นวิธีการไม่ซับซ้อนเลยนะฮะก็ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับที่เล่นพระนะครับปัจจุบันนะครับมีเหรียญ Crypto ทุกคนแน่นอนนะฮะและในอนาคตนะฮะจะมาทำเหรียญ Crypto ของผมเองนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคนะครับต้องขอบคุณน้องหนูด้วยแล้วกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำคอนเทนต์รูปแบบใหม่ในปีหน้านะครับใครมีเหรียญ Crypto นะครับอยากจะมาแลกพระมาแลกกับผมเลยผมยินดีนะครับทุกรุ่นเลยนะฮะเอามาดูกันแล้วมาว่าราคากันนะฮะก็เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณหนูมากนะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ครับผมเรียบร้อยนะครับในครั้งหน้านะครับผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม